สวัสดีครับผม Aek Indy นะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาสอนการยืดอายุของรองเท้านะครับก่อนอื่นผมจะแนะนำรองเท้าสเก็ตนะครับ รองเท้าสเก็ตเนี่ยถ้าจะให้ดีเนี่ยต้องเป็นหนังกลับนะครับ มันจะได้ทนต่อการเสียดสีระหว่างบอร์ดกับรองเท้านะครับ มันจะใช้ได้นานนะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่มันก็ต้องพังอยู่ดีนะครับ แต่ยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะสอนยืดอายุ การใช้งานรองเท้า จัดไป เดี๋ยวผมเพิ่ง เดี๋ยวกันที่การยืดอายุรองเท้าเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ในวันนี้ หนึ่งนะครับผ้าหนังกลับนะครับ อันนี้นะผมได้มาจากน้องนะครับ น้องตัดรองเท้าเก่าเอามาให้นะครับสองกาวนะครับ กาวนะครับ ตาช้างนะครับ ติดอยู่ทนนานนะครับอันละ25 บาทซื้อในร้านสะดวกซื้อได้นะครับสาม รองเท้าครับที่ขาดแล้วจริงๆแล้วจะให้ดีถ้ายืดอายุนานมากขึ้นเนี่ยไม่ต้องขาดก็ได้ซื้อมาปุ๊บก็แปะได้เลย นะครับ เดี๋ยววันนี้นะผมจะสอนวิธีการแปะแล้วกัน มันมีกาวรองเท้าแล้วก็ผ้านะครับนี่ครับ ผ้านี่ก็เตรียมให้มันพอกับรูนะครับ หรือเราก็จะมาแปะแค่นี้ใช้กาวแปะมันไม่ยาก เดี๋ยวเรามาแปะกันดีกว่า แล้วนะครับ จะเห็นตรงนี้ไหมครับ เดี๋ยวเอากาวแปะมันเข้าไปก่อน เรียบร้อยตรงนี้ก็สนิทแล้ว เดี๋ยวทีนี้เรามาปะ โอเค การปะรองเท้า กาวมันกัดยังไงวะ เสร็จแล้วครับแค่นี้เราก็ได้รองเท้ามาเล่นต่ออีกสักหลายเดือนแล้วนะ ยังไง เท่เลยนะ <laughs> เสร็จแล้วเรียบร้อย ก็ลองไปทำกันดูนะครับ ง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไรยากครับ แค่แปะเท่านั้นเอง ส่วนวิธีอื่นเนี่ยก็มีมากมาย ใครที่ถนัดเย็บก็ลองไปเย็บนะครับ มันจะได้ทนทานมากขึ้น แล้วมันก็มีวิธีอื่นอีกก็คือใช้กาวหลอดยาวๆ แล้วก็ลนไฟแล้วก็แตะตรงรอยรู
อย่าต้องรอมันแข็งนะพี่
จริงๆมันต้องมีน้ำแข็งอะพี่น้ำแข็งแบบเอาให้มันแบบแข็ง
อันนี้ก็เสร็จแล้วนะ อันนี้ก็เสร็จแล้วใช่ปะ
เสร็จแล้วภูมิปัญญาประดิษฐ์
ยาประดิษฐ์ไปจัดไปลุย ก็มีน้ำยาสำหรับแปะ รองเท้าสเก็ตโดยเฉพาะแต่ว่ามันแพงนะครับ ถ้าใครมีตังก็ลองซื้อเอาดู มีหลายวิธีแต่ว่าผมแนะนำวิธีนี้มันง่ายที่สุดลองไปทำกันดู และสำหรับวันนี้นะครับ เป็นวันพ่อพอดีเลยนะครับ ผมก็เลยทำวิดีโอเนี้ยเพื่อสอนให้เพื่อนๆนะครับ รู้จักการประหยัดนะครับ การพอเพียง แล้วก็ที่สำคัญวันนี้เนี่ยผมได้ 5,000 Subscribe พอดีเลยนะครับโอ้มันสุดยอดมาก แล้วถ้าใครได้ติดตามผมมาตั้งแต่แรกๆเนี่ย ก็จะรู้เลยนะครับว่าผมเนี่ยเป็นคนที่พอเพียงระดับตัวพ่อเลยนะครับ เพราะว่าตอนที่ผมเริ่ม เล่นสเก็ตใหม่ๆเนี่ยผมก็ไปซื้อรองเท้านะครับ อันนี้นี่แหละสีม่วงก็มือสองนะครับ แล้วก็สเก็ตบอร์ดผมก็ใช้แบบพอเพียงนะครับ เอาที่มันพอใช้ได้เหมาะกับตัวเองนะครับ ในราคา 1,900 สำหรับคนที่เริ่มใหม่ ในราคาที่ไม่แพงนะครับ อีกต่างๆมากมายถ้าใครได้สังเกตเห็น ผมจะใช้วิธีการพอเพียงเนี่ยแหละครับ ในการดำเนินชีวิตของผมเองนะครับ สุดท้ายเนี่ยนะครับ ที่ผมจะพูดเกี่ยวกับในหลวงเนี่ยผมไม่เคยเจอตัวจริงของในหลวงสักครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ไม่เคยไปรับเสด็จเลยสักหนนะครับ เพราะผมเนี่ยไม่ชอบคนเยอะนะครับ เพราะว่านั่นไม่ได้หมายความว่าผมไม่รักแล้วก็ไม่เคารพท่านนะครับ คนเราเนี่ยมีการแสดงออกไม่เหมือนกันนะครับ และการแสดงออกของผมเนี่ยก็คือการเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับคนอื่นๆผ่านทาง YouTube เหมือนกับที่ท่านเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับผมผ่านทางหน้าจอทีวีนะครับ สิ่งนี้คือสิ่งที่ผมจะดำเนินรอยตามท่านนะครับ และผมคิดว่าจะทำต่อไปจนกว่าผมเนี่ยจะไม่สามารถทำได้อีกแล้วนะครับ นั่นคือสิ่งที่ผมจะทำนะครับ และสุดท้ายเนี่ยผมขอให้ทุกคนมีความสุขในวันพ่อทุกคนเลยนะครับ เจอกันในวิดีโอหน้าอย่าลืมชีวิตเกิดมาแล้วออกไปใช้ซะ บ๊ายบาย 3ขาดไม่ได้เลย อะไร